สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
วันนี้นะคะครูจอยกับครูก้อยจะมาอธิบายเกมการศึกษานะคะ ในหน่วยของสัมผัสกายทั้ง 5 เกม
ชื่อเกมอะไรนะคะ
ชื่อเกมโดมิโนค่ะโดมิโนค่ะ
ที่แจกไปในซองจะมีทั้งหมด 6 ชิ้นนะคะ นี้ มี 6 ชิ้น
ครูจอย 3ครูก้อย3
แล้วจะมี อวัยวะอยู่ 4 ชนิดนะคะ มี ปาก มีตา แล้วก็มีหู มีจมูกนะคะจะมีอวัยวะทั้งหมด 4 อันนี้นะคะ แล้วเดี๋ยวจะมีมาเล่นเกมโดมิโนต่อกันนะคะ
ค่ะเกมโดมิโนนะคะก็เริ่มจากการที่ว่า เด็กๆจะต้องเล่นกัน2คนนะคะเล่นกับคุณพ่อหรือกับคุณแม่ก็ได้เริ่มจากว่าวางก่อนครูจอยวางก่อน1ชิ้นต่อไปก็จะต้องเป็นครูก้อยวางค่ะ
หนึ่งชิ้น แล้วต่อไป ครูก้อยวางหารูปที่วางเหมือนกันนะคะ นี่ครูก้อยได้ปากแล้ว เอาปากมาวางต่อกันนะคะ
ก่อนอื่นเด็กๆก็จะต้องดูนะคะว่าเด็กๆจะต่อภาพอะไรมีหูมีปากเอ๊ะก็ต้องดูตรงที่มันเหมือนกันครูจอยก็ใส่ปากไป
เอา จอยแล้วเอาตาไปต่อได้ไหมคะ
ไม่ได้ค่ะ
ไม่ได้หรอคะ
ถ้าครูก้อยไม่มีนะคะ ต้องเป็นของครูจอยค่ะ ครูจอยก็ต้องไปหาจมูกค่ะ ครูจอยได้จมูกนะคะ
ครูก้อยมีหูครูก้อยก็เอาไปใส่หูอย่างนี้ เอาอย่างนี้ครูก้อยแพ้ไหมคะเนี่ย ต่อเสร็จที่หลังครูจอยเลยค่ะ
แล้วครูก้อยมีต่อไหมคะ
มีค่ะมีตา
ถ้ามีต่อครูก้อยก็ชนะค่ะ เก่งไหมคะ ให้เด็กๆกับผู้ปกครองเล่นด้วยกันเลยนะคะ เกมนี้
เราก็เล่นเกมจบแล้วนะคะมาดูซิว่าเกมของเรานะ มีความสำคัญยังไง เกมของเราเนี่ยมีความสำคัญที่จะใช้ประสาทสัมผัสตากับมือที่จะจับรูปอวัยวะทั้ง สองกันเหมือนกันมาวางต่อกันนะคะ แล้วก็ได้เรียนรู้อวัยวะ ต่างๆของร่างกายได้ครบทุกส่วนเลยค่ะ
อีกอย่างหนึ่งนะคะ เด็กๆจะ รู้จักในการสังเกตนะคะ ภาพจะต้องต่อกันรู้จักสังเกตว่าตรงไหนเป็นปากก็ต้องมาเจอกับปากตาเจอกับตารู้จักสังเกตนะคะ แล้วสามารถ ให้ผู้ปกครองกับเด็กเนี่ยมีความสัมพันธ์ที่ดีกันได้เล่นด้วยกันพ่อกับแม่แล้วก็ลูกเล่นด้วยกันได้เลยค่ะเกมนี้
ค่ะ
สำหรับวันนี้ครูจอยกับครูก้อยนะคะ ได้อธิบายเกมการศึกษาได้จบลงแล้ว ก็พบกันใหม่ในเกมการศึกษาหน้านะคะ เดี๋ยวครูจอยกับครูก้อยจะมาอธิบายเกมการศึกษา
ในหน่วยต่อไปอย่างสนุกสนานอีกต่อไปนะคะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ